แอลกอฮอล์ที่ได้รับมาเนี่ยมันเยอะนะฮะ
ครับวันนี้เรามาดูกัน
โดยจะบรรจุขวดขนาด 200 ถึง 250 มิลลิลิตร
การ
คำนวณแล้วว่า
ผูกว่าวควายหรือสัดส่วนว่าวควายโดย
ใช้ได้เพียงพอสำหรับ 1 คน
ภาคใต้โดย
ต่อ 1 เดือน จะผลิต
รวมๆส่วน
800,000 ขวดนะฮะ มีหน่วยงานต่างๆสนับสนุนเอทิลแอลกอฮอล์
ซึ่ง ตัวนี้ ของช่างยังไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นแบบ
95% เพื่อมาผลิตแอลกอฮอล์ล้างมือมากกว่า
แกะลายหรือแบบ
130,000 ลิตร
สักแล้วก็ติดลูกปลาแบบสไตล์ว่าวจุฬา
พรุ่งนี้ท่านผู้ชมฮะ พรุ่งนี้ 20 มีนาคมกรุงเทพมหานคร
ซึ่งก็ยังไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้
จะเอาไปแจกตามชุมชน
แค่ผูกไว้
2,000 กว่าชุมชนในกรุงเทพ
คร่าวๆขึ้นทรงไว้
เริ่มจาก
จุดสำ
เขตดุสิต
คัญของคือ
ปทุมวัน แล้วก็เขตวัฒนา
ไม้อก ของว่าว
จะแจกจ่ายให้ครบทุกบ้าน
กับปีกว่าวจะประมาณเท่ากัน
นะฮะรวมถึงจะแจกตามหน่วยงานต่างๆของกทมด้วย พรุ่งนี้นะครับ
แล้วเราก็วัด
เขาจะแจกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
ไม้อกจุดกึ่งกลางของไม้อกเนี่ย
นะฮะ ตรงส่วนตามหอองค์การอนามัยโลกเลยนะ
ถ้าดูก็จะเห็นว่ามันอยู่ตรงกลาง
ขวดหนึ่ง200ถึง 250 ลิตรมิลลิลิตรนะ 200ถึง 250 มิลลิลิตรใช้ได้ประมาณ1คนต่อ1เดือน
แล้วก็เราก็ เป็นจุดที่เราจะผูกปีกล่าง แล้วเราก็เอา
นะพรุ่งนี้นะฟรีนะครับ
ความยาวของปีกหาร3 มาเป็นความกว้างของ
แล้วก็จะเอา เจลแอลกอฮอล์ล้างมือขนาดพกพา ไปแจกตามพื้นที่สาธารณะเช่นสถานีรถไฟฟ้าด้วย
ตัวเขาล่างตรงนี้ประมาณจุดนี้ 1/3 ของปีก
นี่นะครับ เพราะว่ากทมสามารถผลิตเจล
แล้วก็ 1/3ของปีกเช่นกันเป็นความกว้างของหน้าอกว่าว
แอลกอฮอล์ล้างมือขนาดพกพาได้ประมาณ 10,000 ขวดต่อวัน
ส่วนไม้ที่เหลือ
นะครับพรุ่งนี้เขาจะเริ่มออกแจกจ่ายแล้วนะครับ
ที่ ปลายกับตรงหน้าว่าวนี่ก็จะเหลือประมาณเท่ากันก็จะเป็นหน้าว่าวแล้วก็เป็น
แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับที่ทางทหารได้ช่วย
ส่วนหัวตรงนู้น
ทำความสะอาด
จุดสำคัญ
ในกรุงเทพมหานครเริ่มต้นเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกนะ
ตรงนี้ แล้วก็
เมื่อคืนนี้เวลาประมาณสักตีหนึ่งจนถึง
อีกอย่าง การผูก คอว่าวนี่ช่างก็จะวัด
ตอนเช้ามืด ผ่านมานะ 11 พื้นที่ท่านผู้ชมฮะ หน้าพระลานพระบรมมหาราชวังนะครับถนนเยาวราชแยกราชประสงค์
กะประมาณ 1/3 ของครึ่งปีกถ้าเราดูสังเกตเห็นก็จะเป็น
สีลมเดอะมอลล์ท่าพระเดอะมอลล์บางกะปิ
ประมาณเนี่ย 1/3ของครึ่งปีก
เซ็นทรัลนะครับแยกลาดพร้าว BTS หมอชิต
ส่วน จุดผูกเขา
ถนนอิสรภาพนะครับ
ของว่าว ก็จะอยู่
ด้วยการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบนถนนนะครับ
กึ่งกลาง 1/2
ซึ่งน้ำยานี้ท่านผู้ชมเป็นน้ำยาที่ทางด้านของทางกองทัพได้จัดมาเป็นพิเศษนะฮะ
ของปีก ส่วนอี
นี่นะฮะ
กจุดหนึ่งที่
เป็นสารฆ่าเชื้อที่
จะเรียกว่าเป็น
ทำความสะอาดและก็ฆ่าเชื้อต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสนะครับ
จะเป็นสูตรก็ได้หรือว่าเป็น ไม่ตายตัวแต่จริงๆแล้วของช่างก็จะเป็นแบบ
แล้วก็ฆ่า
เกือบทุกตัวจะเท่ากันก็คือตรง
โควิดได้ ความเข้มข้น
เขาบน
0.05% เป็นระดับความเข้มข้นน้อยสุดแต่ฆ่าไวรัสได้และก็ปลอดภัยต่อผู้ที่ใช้งานด้วยนะครับ
ของ ว่าวควายจะเท่ากับปีกของปีกว่าวตัวปีกว่าว
ค่ำคืนนี้ หลังเที่ยงคืนก็จะ
ส่วนเขาล่างนี้ช่างก็จะ
เพิ่มอีก ไปทำความสะอาดอีกนะครับ16 พื้นที่
กะไว้ประมาณ
ทางกองทัพบกนะครับก็จะทำแบบนี้ต่อไปจนถึงวันที่
ยาวกว่าปีกบนสักประมาณ 20 เซนเผื่อเหลือเผื่อขาด
31 มีนาคม
เผื่อเราผูกไปแล้วเขามันไม่สวยไม่โค้งไม่หักไม่งอเราก็สามารถข
วันนี้ท่าน พันเอกบินชัยสุวารีโฆษกกองทัพบกบอกว่าในที่ประชุมสรุปสถานการณ์ประจำวัน
ยับตามความพอใจของเราได้ซึ่ง
ทางพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทห
อีกอย่างหนึ่งสำหรับว่าวแถวภาคใต้ที่ นิยม ทำกันก็คือจะต้องเอาผิวของไม้ไผ่ ผิวของไม้ไผ่ทำว่าวเนี่ย ผิวจะต้องอยู่ด้านบนด้านหลังว่าวตลอดสังเกตดู จะเห็นผิวว่าวผิวไม้ไผ่บนเนี้ย เพื่ออะไร เพื่อว่าวของเราสามารถ ต้านลมแรงได้ แล้วก็สามารถเหลาให้เล็กได้ เล่นได้ทั้งลมแรงเล่นได้ทั้งลมกลางๆและลมอ่อนๆ ซึ่งทางใต้เราจะเรียกว่าเป็นการดัดผิว
กรุณาแนะนำมานะครับ
ก็ ส่วนวงกลมตรงนี้ เราสามารถตรงจมูกควายเราสามารถใช้เป็นไม้ไผ่ก็ได้ หรือจะใช้เป็นหวายก็ได้แต่ตัวนี้ใช้เป็นหวายเล็ก แต่ถ้าใช้หวายเล็กมัน ความโค้งความดัด ความเหนียวของไม้ไผ่ก็จะ ทำได้ง่ายกว่าไม้ไผ่เป็นหวาย
ด้วยอันนี้ก็แจ้งมานะฮะ
ส่วนหูก็แล้วแต่สไตล์อันนี้ เดี๋ยววิธีการดัดหูแบบนี้เดี๋ยว หลังค่อยทำคลิปให้ดู พอดี ส่วนวันนี้ก็ จบแค่นี้ ขอบคุณครับ